ใครจะคิดว่ายาสลบครั้งนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล มีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเข้ารับการทำศัลยกรรมที่คลินิก ทางคลินิกก็ให้ยาสลบ พอเธอได้รับยาสลบนะคะ เธอก็มีอาการชักเกร็งแล้วก็ไม่มีสติ แต่ทางคลินิกกลับมองว่าเธอมีอาการทางจิต แล้วก็ได้แต่ปลอบว่าไม่เป็นอะไร แต่เธอก็ยังมีอาการชักเกร็งอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วทางคลินิกเนี่ยก็ได้เพิ่มยาสลบเข้าไปให้เธอ เป็นการให้ยาสลบซ้ำนะคะ เพื่อให้เธอสงบลง แต่ทว่าอาการของเธอก็ยังชักอยู่ต่อเนื่องนะคะ ยาวนานเป็นสิบกว่าชั่วโมง ยาสลบเนี่ยมันไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ให้หลับนะคะ แต่มันยังส่งผลกระทบต่อระบบประสาทแล้วก็การควบคุมการหายใจด้วย ถ้าใช้ในปริมาณมากๆนะคะ โดยที่ไม่มีการเฝ้าระวังเนี่ย อันนี้ก็อันตรายมาก อาจจะทำให้สมองเนี่ยได้รับออกซิเจนที่ไม่เพียงพอ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายเราด้วย ในการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ที่มีการดมยาสลบนะคะจำเป็นต้องมีหมอดมยาหรือวิสัญญีแพทย์ หมอดมยาเขาไม่ได้แค่ทำให้คุณหลับนะคะ แต่เขาเฝ้าดูอาการระหว่างคุณหลับด้วย มีการคำนวณขนาดยาให้เหมาะสมกับแต่ละคนนะคะ ดูชีพจร ดูความดัน อัตราการหายใจนะคะ ไปตลอดจนการรักษาเลย เนื่องจากว่าเธอมีอาการชักเกร็งต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงใช่ไหมคะทำให้เธอฟื้นขึ้นมาแล้วไม่สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติ มีการเดินลำบาก พูดลำบาก แล้วก็มีการกระตุก โชคดีที่ยังมีสติ แล้วก็ได้รับการกายภาพอย่างต่อเนื่องทำให้เขามีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นก่อนทำศัลยกรรมต้องเลือกคลินิกที่น่าเชื่อถือ